ครับ อรุณสวัสดิ์ เช้านี้เราก็ยังอยู่กันที่ ป่าบงเปียงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า เช้านี้เมฆค่อนข้างเยอะนะครับไม่มีไม่มีแสงแดด แต่ว่าอากาศก็ดีมากๆเลยนะครับเมื่อคืนก็นอนเย็นสบายนะครับ มีฝนตกเล็กน้อยตอนหัวค่ำนะครับตื่นเช้ามาอากาศค่อนข้างดี แต่ว่าเมฆเยอะแล้วก็ไม่มีทะเลหมอก เหมือนที่ตั้งใจไว้แต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้เช้ายังมีโอกาสแก้ตัวครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะ หาถ่ายรูปแถวๆนี้นะครับแล้วก็อาจจะลงไปที่แม่แจ่มนะครับไปดูสักหน่อย ว่าเมืองแม่แจ่มเป็นยังไงบ้างแล้วก็ค่อยกลับขึ้นมาถ่ายรูป ช่วงบ่ายกัน ครับผม ตอนนี้เราก็ เดินลงมาหาที่ถ่ายรูปเล่นกันนะครับ ก็ก่อนที่จะลงไปแม่แจ่มก็เลยมา ถ่ายรูปเล่นกันก่อน แดดก็ยังไม่ออกเหมือนเดิมนะครับเป็นแสง เป็นแสงนุ่มๆ แต่ว่าเวลาเดินนี่ อาจจะต้อง ระมัดระวังนิดนึง คันนาที่นี่ค่อนข้างเล็กนะครับไม่เหมือนทาง อีสานอันนั้นคันนาจะค่อนข้างกว้างเดินสบายที่นี่ แคบนิดนึง ตกลงไปอาจจะ อาจจะเจ็บตัวได้เพราะว่า บางขั้นค่อนข้างสูงนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะลงไปแม่แจ่มกันนะครับ ไปหาก๋วยเตี๋ยวกิน
สระพ่อไปสระผม
ลงไปเดินไปเดินแม่แจ่มกันสักหน่อยนะครับ ส่วนคุณเสาลีนะครับ คุณเสาลีบอกจะไปสระผมนะครับ
ต้องลองต้องลอง
<laughs> โอเค เสร็จแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายเราค่อยกลับขึ้นมาที่ป่าบงเปียงกันนะครับ เพื่อไปถ่ายรูปกันต่อ
หวังว่าคงจะไม่
มาถึงแม่แจ่มกันแล้วนะครับ ก็เที่ยงพอดีก็เลยแวะมากิน หาอะไรกินกัน ก็มาที่ร้านแจ่มอารมณ์ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณนะครับ ลองดูว่าจะอร่อยไหม แต่ว่าก็คนมากินคนก็มากินเยอะเหมือนกันนะครับ เนื่องจากว่า อาจจะอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลด้วย <laughs> เขาก็เลยมากินกันพวกคุณหมอ ตอนนี้เราก็เพิ่งออกจากศูนย์ หัตถกรรมผ้าซิ่นตีนจกนะครับ ก็แวะไปดูก็มีผ้าลายสวยๆ เยอะเลยนะครับ แต่ว่าราคาก็ตามคุณภาพนะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบ ผ้าซิ่นเนี่ยน่าจะ ถ้ามานี้น่าจะได้ติดไม้ติดมือไปแน่นอนครับ ใครที่มาเที่ยวแม่แจ่มแล้วชอบผ้าซิ่นก็แวะมาได้นะครับ อยู่ อยู่ ในตัวอำเภอเลยนะครับ ออกมาไม่ไกลเท่าไหร่ ครับสำหรับวันนี้เราก็พลาด แสงเย็นอีกแล้ว เพราะว่าฝนตกทั้งบ่ายนะครับ ก็เลย ออกไปถ่ายอะไรไม่ได้นะครับ มีช่วงใกล้ๆค่ำนะครับ ฝนหยุดก็เลยออกไปเดินดูมุมนิดหน่อยสำหรับ ถ่ายรูปพรุ่งนี้เช้านะครับ แล้วก็ เดินเล่นในหมู่บ้านนิดนึง ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับ บ้านป่าบงเปียงนะครับ ก็ มีอยู่แค่ไม่กี่หลังคาเรือนนะครับ แล้วก็กลับมากินข้าวกัน คืนนี้คงถ่ายอะไรไม่ได้ เพราะว่า เมฆเยอะมาก น่าจะมองไม่เห็นทางช้างเผือกนะครับ ก็คงนอนแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยตื่นมาถ่าย หวังว่าจะมีทะเลหมอก โอเคครับ พบกันพรุ่งนี้ครับ